เอง ง่ายๆเราต้องฝึกทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิต ฝึกทุกๆเรื่องในการกระทำในชีวิตของตนเอง เน้นนะว่าทุกเรื่องไม่ใช่บางเรื่องบางใดบางอย่างบางสิ่งไม่ใช่เราต้องฝึกตัวเองทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องกินข้าวอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่รู้จักฝึกตัวเองเลยอ่ะ มันก็ไปฝึกอย่างอื่นไม่ได้ ลูกศิษย์อาจารย์เมื่อเช้าถามอาจารย์ว่า ผมไปกินข้าวหมูกระทะกับที่บ้านเพราะเขาอยากให้รวมกันเป็นครอบครัวแต่ผมเนี่ยฝึกกินมื้อเดียว ผมก็ไปนั่งกับเขาอ่ะ แล้วทีนี้ต่างคือกลิ่นมันหอมมากอ่ะ ความรู้สึกมันหิวอ่ะแล้วท้องมันก็ร้อนแล้วมันก็รู้สึกอยากกิน เขาก็พยายามพิจารณาว่ามันเป็นความอยาก มันไม่ใช่เพราะเขาหิวแต่มันอยาก ตอนแรกอ่ะมันอยากไหม ไม่อยากแต่พอเวลาได้กลิ่นหมูกระทะอยากเลยไหมอยากเลยแสดงว่าผัสสะมันกระทบ ตอนนี้พวกเราไม่มีใครหิวหรอกเพราะมันเพิ่งกินมาแต่ลองได้กลิ่นอะไรหอมๆดิ มันจะรู้สึก เรียกอะไรรู้สึกอยากกินขึ้นมาทันทีอ่ะ เพราะอะไรมันเป็นความรู้สึกความอยากที่เกิดขึ้นความอยากมันเกิดขึ้นอ่ะ ผัสสะมันกระทบทางจมูกมันก็เข้าไปนึกคิดติดตึกตามนั้นสัญญามันก็วิ่งขึ้นมาว่าอร่อยแบบนั้นกินเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้มันก็เลยเกิดตัณหาคือความอยากขึ้นมาก็เลยอยากจะตอบสนองต่อตัณหาของตัวเอง อยากจะตอบสนองต่อความเห็นของตัวเอง ก็เลยพยายามจะไปกินอาหารเหล่านั้น ด้วยการตอบสนองต่อกิเลสตัณหาอัตตาตัวตนของตัวเองมันก็พยายามขูดเกลากิเลสตัวเองจนที่สุดมันก็นั่งสู้กับหมูกระทะอยู่ตลอดชั่วโมงจนทุกคนกินอิ่มอ่ะ เหลือมันหิวอยู่คนเดียวอ่ะ มันก็นั่งได้กลิ่นทนอย่างนั้นนะจนสุดท้ายมันก็อดทนอยู่ได้เนี่ยเป็นการฝืนอย่างหนึ่งนะ เนี่ยก็เป็นการฝึกฝืนเพราะอะไรถ้ามันฝืนเรื่องที่มันอยากได้มากขนาดนี้เรื่องอื่นฝืนได้ไหม สบาย ถูกต้องป่ะถ้ามันคุมลิ้นตัวเองได้อย่างอื่นก็ต้องคุมได้ ถ้ามันคุมความอยากกินขนาดนี้ได้นะมันต่อหน้าต่อตามันกินโอ้โหมันโหยหาเหลือเกินอยากจะซัดกับเขาเอาว่าวันนี้กูงดเว้นสักวันแล้วกันพรุ่งนี้ก็อีกมื้อนึงมื้อเดียวก็ได้วันนี้มื้อเดียวไม่ได้แล้วขอเป็นพรุ่งนี้แทนแล้วกัน พอเวลามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะ แรกๆอ่ะมันจะฝึกอย่างหน่วงมากเลยนะ มันจะแบบโดนล่อโดนดึงแบบกระจุกมากมันมันมันจะแบบหนักหนาสาหัสมากตอนอาจารย์ฝึกกินมื้อเดียวแรกๆนะอาจารย์จะหนักหนาสาหัสมาก ช่วงแรกก็เลยมือมีเหมือนแบบตอนแรกก็กลับมานั่งคิดเอ๊ะกูตอบสนองกิเลสตัณหาตัวเองหรือเปล่าวะ แรกๆก็มีการคิดแบบเดือนหนึ่งอาจารย์จะจะกินแต่พอเวลาไปพิจารณามันก็ไม่ใช่หรอกมันเป็นการสงเคราะห์เดือนหนึ่งอาจารย์จะสงเคราะห์ครอบครัวหนึ่งครั้งเมื่อก่อน ว่าเดือนหนึ่งจะสงเคราะห์ครอบครัวหนึ่งครั้งคือกินอาหารเย็นหนึ่งมื้อ แต่หลังมาพอเวลามันกินอ่ะพอเวลามันมันมันเริ่มชินมันเริ่มเข้างวดอ่ะ พอเวลาเขาจะกินกันปุ๊บวันนี้สงเคราะห์อีกแล้วกันเดือนหนึ่งไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วเริ่มมีสองครั้งแล้ว เริ่มมีสามเริ่มมีสี่ เริ่มมีห้าที่มันเริ่มบ่อยเว้ยก็เลยกลับมาตัดตัวเองใหม่ เอาเดือนหนึ่งครั้งเดียวตัดจบแล้วประกาศในเดือนหนึ่งครั้งเดียว ให้คนที่บ้านมันแซวเราเลยอ่ะ เอาไหนบอกวันเดียวไงอย่างเงี้ยพอเวลามันแซวปุ๊บเราจะไม่กล้ากินทีนี้มันจะชะงักนิดนึงแล้วต้องบอกประกาศไว้ก่อนว่าจะครั้งเดียวทีนี้มันเริ่มครั้งเดียวได้ก็ทำครั้งเดียวมาครั้งเดียวมานานจนในที่สุดว่า เราเริ่มสงเคราะห์ไม่ได้แล้วถ้ายังสงเคราะห์ต่อไปแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ตัดขาดกันจากทางโลกสักทีหนึ่งมันไม่ตัดขาดกันจากความเป็นครอบครัวสักทีหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นตัดให้ขาดเลยด้วยการไม่สงเคราะห์กับอาหารการกินในยามวิกาลและราตรีอีกแล้วไม่สงเคราะห์ไม่สงเคราะห์ใครทั้งนั้น ในปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยจะก็ไม่สงเคราะห์ใครเลย ไม่วุ่นวายเขาจะกินข้าวกันจะก็นั่งเขียนนั่งทำงานอะไรไปได้กลิ่นอาจจะก็เฉยๆแรกๆอะฝึกหนักมันอยากกินตลอดเวลาหลังๆมาได้กลิ่นก็ชิน แอดมินเวลาจะเดินทางไกลๆอย่างเงี้ย แล้วมันเร่งเวลามันทำเวลาเร็วมาก แอดมินกินข้าวไม่ทันอาจารย์บอกกินในรถเลย เอาไม่เป็นไรไม่ได้ไม่แบบมันเกรงใจอาจารย์ไม่ต้องเกรงใจมันแดกไปเถอะ มันจะไปจอดรถกินอยู่ไม่ทันกินแล้วกูจะไปสายแล้วเนี่ยกินเลยใครว่างกินก่อนเลยอาจารย์ก็ให้มันกินในรถกินก็ฟุ้งอยู่ในรถอย่างนั้นอ่ะอาจารย์ก็ไม่ได้หิวอะไร ก็กินปานะแทนกินน้ำผลไม้กินอะไรไป ก็แค่นั้นเองเราก็อยู่ของเราได้ตามปกติเพราะอะไรเราฝึกตัวเองมาแล้วกินแค่นี้ทำอะไรแก่เราไม่ได้แล้วเพราะเราฝึกมามันฝึกจนเกิดความเคยชินอ่ะพอเวลามันชินปุ๊บนะเอาอะไรมาล่ออาจารย์ก็เฉย เหมือนอย่างอาจารย์ไปที่ไหนแล้วอาจารย์เลี้ยงอาหารแอดมินอ่ะ อาจารย์ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะนั่งกินน้ำดื่มปกติอ่ะแต่คนอื่นนั่งกินข้าวกันก้งเก้งก้งเก้งก้งเก้งอาจารย์ก็ไม่รู้สึกอะไรเฉยๆไม่ได้รู้สึกหิวไม่รู้สึกอะไรเพราะอะไรมันชิน อะไรก็ตามที่มันทำจนเกิดความเคยชินจนนอนเนื่องในสันดานเราจำไว้ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันจะช่วยเรามากเลยความเคยชิน มันชินซะแล้วอ่ะมันเลยกลายเป็นเรื่องปกติไปซะเราก็จะไม่รู้สึกกับมันเหมือนเราชินในการรักษาศีลห้า โอกาสในการทำผิดศีลห้ายากมากเพราะอะไรมันชินซะแล้ว เรานั่งสมาธิจนชินทุกวันอ่ะ นั่งวันละครึ่งชั่วโมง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 ทุกวันทำจนมันชินซะแล้วอ่ะเวลาไม่ทำมันจะรู้สึกติดใจแล้ว อุ้ยวันนี้ไม่ได้นั่งมาทำไงดีวะอุ้ยตายแล้วมันจะสมาธิกูจะถอยไหมเนี่ยมันจะกังวลไปหมดเลยเพราะอะไรมันเคยทำจนชิน มันทำจนชินอ่ะแล้ววันหนึ่งในความชินที่มันหายไปอ่ะมันขาดไปชีวิตเรามันจะกังวลไหมกังวล เคยนอนกับผัวกับเมียตัวเองทุกคืนคืนนี้ไม่ได้นอนอ่ะ สบายใจไหมสบายใจเลยกูตีปีกสบายกูหลั่นล้าเลยไม่อยู่ใช่ไหมกูแอบคุยกับคนอื่นได้แล้วสบายเลยทีนี้อยู่คนเดียวไม่ใช่มันก็จะรู้สึกหวงหวงถูกต้องป่ะ เพราะมันเคยนอนกันมาตลอดอ่ะมันเคยอยู่ด้วยกันทุกวันแต่วันนี้ไม่ได้เห็นไม่ได้เจออ่ะอย่าคิดว่ามันหลั่นล้านะว่าแรกๆมันอาจจะหลั่นล้าแต่ละสักพักมันอาจจะรู้สึกแย่ขึ้นมา เพราะความเคยชินมันหายไปจากชีวิต การปฏิบัติต้องปฏิบัติให้เกิดความเคยชิน เมื่อชินแล้วมันจะง่ายขึ้นต่อการปฏิบัติแต่เดี๋ยวมันก็จะมีอย่างอื่นมาแทรกเดี๋ยวมันก็จะมีอย่างอื่นมาขวาง เวลาที่เราอยากอะไรมากๆอยากอะไรมากๆอย่างอาจารย์ก็ยังตอบสนองต่อกิเลสตัณหาการกินของตัวเองอยู่นะ บางทีเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนปุ๊บไปบรรยายที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันไปเห็นของกินที่มันแบบแปลกๆพิสดารอย่างเงี้ยเนี่ยซื้อไว้ให้อาจารย์หน่อยอาจารย์จะเอาไว้กินพรุ่งนี้เช้า เนี่ยมาเริ่มตอบสนองต่อตัณหาการกินของตัวเองละ แต่เรายังกินมื้อเดียวอยู่นึกออกไหมเพราะเราไม่มีโอกาสในการกินกับเขาไง อย่าง สุกี้ตีน้อยอย่างเงี้ย เปิดตีห้าปิดตีห้าเปิดเปิดกี่โมงวะ สิบเอ็ดโมงกูจะไปกินตอนไหนอ่ะ มันกินไม่ทันอ่ะ แล้วจะไปกินกลางคืนก็ไม่ได้ แล้วก็ปิดตีห้าแล้วจะไปนั่งกินตีห้าก็ยังไม่หิวนึกออกไหมจะไปนั่งกินตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยแล้วปิดสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงก็ไปกินไม่ทันแล้วจะไปนั่งรอมันยังไงอย่างเงี้ยว่ามันจะเตรียมนู่นเตรียมนี่เสร็จดังนั้นหลายอย่างที่เรากินได้อะมันถูกมันถูกดึงออกจากชีวิตเราไปเลยอ่ะเราไม่สามารถกินได้นี่ก็เป็นตัวฝึกอย่างหนึ่งแต่เราก็แบบเอามากินอย่างน้อยที่สุดเรายังอยากกินอยู่อ่ะทำยังไงก็ไปสั่งไว้มากินตอนเช้าแต่คำถามคือมันอร่อยเหมือนเดิมไหม ข้าวเหนียวมะม่วงกินตอนนี้เลยกับแช่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้เช้าอะไรอร่อยกว่ากัน มันต้องกินตอนนี้ถูกต้องป่ะข้าวเหนียวมันแข็งแล้วอ่ะเอามาทำยังไงมันก็ไม่อร่อยก็จะกินถ้าไม่อร่อยอย่างนั้นอ่ะก็กินไปในเมื่อตัวเองอยากกินนั่นอ่ะลิ้มรสไปว่าอาหารมันเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันเป็นความชืดเป็นความอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรสชาติเพี้ยนอย่างเงี้ยเนี่ยกินเข้าไปแดกเข้าไปก็จะได้รู้ อยากมากนะใช่ไหมนะกินเข้าไป สุดท้ายแล้วอ่ะพอเวลามันอยากในขณะนั้นมันอยากกินก็ซื้อมาแต่เช้าวันรุ่งขึ้นกินแล้วก็รู้สึกอะไรวะเนี่ยไม่เห็นรู้สึกอร่อยเลยไม่รู้สึกแบบมันรู้สึกอินนาละอาจากการกินก็ดีเหมือนกันก็เป็นการพิจารณาในช่วงเช้าว่า ในขณะนั้นมันเกิดความอยากเราเลยตอบสนองต่อความอยากของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเวลาตอบสนองมันเป็นยังไงล่ะรสชาติมันอร่อยเหมือนกับที่ที่คาดหวังไว้ไหม ไม่เนี่ยพิจารณาอาหารคือคำข้าวเป็นประจำทุกเช้าอย่างเงี้ย เราฝึกพิจารณาแบบนี้ซ้ำๆจนเกิดความเคยชินไม่ใช่ว่าจะต้องกินร้อนตอนนี้จะต้องกินเดี๋ยวนี้ต้องกินมันตอบสนองต่อกิเลสตัณหาของตัวเองตลอดเวลาดูบ้างเราซื้อ ซื้อแต่ไม่กินอ่ะทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะแล้วค่อยกินรสชาติมันเปลี่ยนแล้วอะไรมันไม่อร่อยแล้วลองดูว่าตัวเองกินได้ไหมอาจารย์เคยเห็นบางคนนะ อาหารไม่อร่อยมันปัดจานทิ้งเลยอ่ะไม่กินสั่งอย่างอื่นมากินแทนโอ้โหมันทิ้งเลย ไม่ได้กินเพื่ออยู่แล้วเนี่ยถูกต้องไหมมันมันมันตอบสนองต่ออะไรความอยากมันต้องรสอร่อยเท่านั้นไม่อร่อยกูไม่กินอย่างเงี้ย บางทีเราลองกระเดือกอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่อร่อยแต่เราชอบเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวแต่ปรากฏก๋วยเตี๋ยวจานนี้ไม่อร่อยลองกระเดือกดูเข้าไปบ้างก็ได้จะได้พิจารณาอาหารได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงบอกว่าเวลากินอาหารให้กินยังไง อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนลูกน้อย ที่เราเนี่ยมีลูกน้อยอยู่แล้วเราจะเดินทางข้ามทะเลทราย พ่อแม่พาลูกน้อยข้ามทะเลทรายแต่ปรากฏเสบียงอาหารไม่พอ ในการเดินข้ามทะเลทรายนั้นแล้วทะเลทรายเนี่ย มีอันตรายมากฝั่งเนี้ยมีอันตรายมากฝั่งนู้นมีอันตรายน้อยก็เลยต้องเดินข้ามผ่านทางนี้ไปปรากฏเสบียงอาหารหมด จะทำยังไงล่ะ จะฆ่าจะจะให้ลูกน้อยเนี่ยกินเลือดกินเนื้อตัวเองก็ไม่ได้เพราะลูกน้อย เดินทางไปไม่ถึงฝั่งแน่นอนยังไงก็ตายกลางทาง แต่ตัวเองเนี่ยกับสามีภรรยาเนี่ยยังสามารถไปรอดได้ เลยตัดสินใจทำลายชีวิตลูกตัวเองเพื่อเอาไปตากเป็นเนื้อเค็ม แล้วเอาเนื้อลูกตัวเองเนี่ยมากิน เพื่อประทังชีวิตในการเดินรอดทางอย่างน้อยไม่ตายยกครัว ตายคนเดียว รอดอีกสอง อย่างน้อยยังมีคนมีคนรอดชีวิตสองคนกับแลกชีวิตหนึ่งชีวิต อันนี้อุปมาอุปไมยนะไม่ใช่มึงไปทำกันจริงๆนะ อันนี้นะเสร็จแล้วเนี่ย พ่อแม่เนี่ยเวลากินลูกกินเนื้อลูกตัวเองอะที่กำลังแบบ เอาเข้าปากอะแล้วรู้ว่าเป็นลูกเนื้อเนื้อของลูกตัวเองอะมันจะกินด้วยความสุขหรือกินด้วยความอิจฉาละอาใจ อิจฉาละอาใจถูกไหมมันจะกินด้วยความทุกข์ร้อนว่านี่คือเนื้อของลูกของฉันมันจะกินด้วยความร้องไห้น้ำตาไหลว่าต้องสละลูกนี้เพื่อเอาตัวเองให้รอดจากการเดินทางในทะเลทรายอันนี้ เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาเธอกินข้าวอ่ะให้กินแบบนี้ ให้กินแบบมีความรู้สึกแบบเนี้ยรู้สึกอึดอัดขยะแขยงรู้สึกแบบไม่อยากกินเพราะว่า เพราะว่ามันกินเพื่อให้ประทังชีวิตอยู่อ่ะ เนี่ยมันคือเนื้อลูกของน้อยเลือกลูกน้อยของตัวเองนะ มันแลกมานะกับการที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตรอดดังนั้นเรากินนี้เพื่อการกินเพื่ออยู่เพราะนั้นพ่อแม่จะไม่มีทางกินเนื้อเนี่ยให้อิ่มท้องไม่มี จะกินเพื่ออะไรยังอัตภาพให้มีกำลังในการเดินต่อไปเท่านั้นเองเนี่ยลักษณะของการกินที่เราควรแก่การกิน พิจารณาแบบเนี้ย เราจะสามารถไม่ตอบสนองต่อกิเลสตัณหาอัตตาตัวตนต่อการกินของตัวเองได้ แค่นั้นเลย ง่ายๆสิบโมงกว่า อันนี้ต้อง ยังต้องเบรกไหมเนี่ยหรือยังไม่ต้องเบรก งั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ให้จบก่อนนะหนังสือไปซะยาวเลยนะ พอเวลามาถึงเรื่องความเพียรเนี่ย ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร เราจำไว้ว่าให้เราเนี่ยตั้งความรู้สึกในใจ อันประกอบด้วยธรรมสองประการ ต้องทำความรู้สึกในใจตลอดเวลานะหน้าที่สี่สิบหกนะ ความไม่รู้จักอิ่มพอในกุศลธรรมทั้งหลาย เราอย่าอิ่มอย่าพอในการรู้ในการปฏิบัติหลักธรรม อะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่ากุศลอย่าอิ่ม แต่กิเลสตัณหาควรอิ่มไหมควรอิ่มควรพอนะแต่กุศลอย่าไปอิ่มอย่าไปพอ ต้องกินเท่าไหร่ไม่รู้จักพอแต่เราตรงกันข้ามนะตรงกันข้ามกิเลสตัณหาอิ่มพอไหมไม่เคยอิ่มพอต่อตัณหาคือความอยากอยากทุกเรื่องทุกอย่างไม่เคยคำว่าพอเลย จึงมีคำว่าปากแห่งตัณหาไม่มีคำว่าอิ่มอ้าปากกว้างรอเสมอ แต่กุศลธรรมเป็นไงพอแล้วทำบุญอะไรเยอะแยะนั่งสมาธิพอแล้วอุ้ยนั่งอะไรเยอะๆเดี๋ยวก็บ้าพอดี อิ่มพอไหมอิ่มพอตลอดเวลาเราพยายามทำให้กุศลที่มันกำลังเจริญเนี่ยอิ่มตลอดเวลาแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าทำอันที่จะทำให้เราเนี่ยตั้งความเพียรอันเกิดขึ้นแก่ปัจจุบันขณะของเราต้องไม่อิ่มพอในกุศลธรรมทั้งหลาย อะไรก็แล้วแต่เป็นกุศลอย่าอิ่มคำเหมือบเข้าไปกินเข้าไปรับเข้าไปปฏิบัติเข้าไปให้เต็มที่เต็มฐานกับความต้องการของต่อต่อการตอบสนองต่อการละทิ้งอกุศลของตัวเองให้ได้ตัดอกุศลของตัวเองออกให้ได้ นี่ ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับ ในการตั้งความเพียร ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียรเราจะต้องไม่ถอยหลังไม่ถอยหลังกลับนี่อปฏิวานิตา เพียรอย่างไม่ถอยกลับคืออปฏิวานี ไม่ถอยกลับเดินหน้าอย่างเดียวเราจำไว้เวลาเราทำกุศลเดินหน้าอย่าถอยหลัง เราเคยนั่งสมาธิวันละสิบนาที ก็ต้องนั่งสิบนาทีนะ อย่าไปถอยกลับนะโอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยเอาสักห้านาทีแล้วกัน โอ้ยทำไมยังไม่ห้านาทีเอาวันนี้เอาสองนาทีพอละมันถอยไม่รู้กี่ถอยนะมันถอยแล้วถอยอีกกันนะ มันถอยไม่รู้จะถอยยังไง จากบางคนเคยนั่งสามสิบนาทีวันนี้เหนื่อยยี่สิบห้านาทีแล้วกันพรุ่งนี้โอ้โหวันนี้ก็ประชุมดึกเหลือยี่สิบนาทีแล้วกันวันต่อไป สิบห้าโอ้ยแต่สิบห้าดีเพราะว่ามันถอยมาหลายวันแล้วอีกสักถอยแล้วกัน จนถอยอะไรโอ้ยวันนี้นอนเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วขอพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ไม่เหลือสักนาทีเลยตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยเห็นไหม มันไม่มีอปฏิวานิตามันไม่มีอปฏิวามันไม่มีอปฏิวานิตาเลยมันไม่มีความเพียร แบบไม่ถอยกลับอ่ะมันถอยอย่างเดียวเลยมันถอยหลังลงคลองอย่างเดียวเลยเห็นป่ะ ดังนั้นเราอย่ามีความเพียรอันเป็นเหตุแห่งการถอยกลับนะมันถอยกลับไม่ได้นะ กุศลเวลาเจริญให้มันเจริญอะไร ยิ่งยิ่งขึ้นไปสัมมาวายามะความเพียรชอบ ต้องตั้งเจตนาชัดเจนว่าเราจะทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือให้มันคงที่ไว้ก็ได้อย่าให้มันถอยจากนี้ถ้าเราตั้งเจตนาแล้วว่าสามสิบนาทีมีสัจจะวาจาตั้งอธิษฐานบารมีเลย เราจะมีอปฏิวานิตาเราจะมีความเพียรแบบไม่ถอยกลับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอตั้งสัจจะอธิษฐานตั้งอธิษฐานบารมีว่าเราจะอธิษฐานจิตในวันนี้เป็นต้นไปเราจะเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิตลอดวัน ตลอดชีวิตเราเนี่ยนับจากบัดนี้เป็นต้นไปวันละสามสิบนาทีแบบไม่ถอยกลับอีกเลย เราลองดูซิเราจะทำสำเร็จไหม ทำไม่ได้หรือมันยาวไปอาจารย์มันยาวไปผมไม่แน่ใจเลยว่าชีวิตนี้มันจะแบบโอ้กลัวมันแบบพลาดแล้วเกินเอาใหม่ เราจะตั้งอธิษฐานบารมี เจ็ดวันนับจากนี้เป็นต้นไปเราจะเพียรภาวนาเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิอย่างไม่ถอยกลับมีอปฏิวานิตา ในเจ็ดวันนี้จะไม่ถอยกลับเลยแม้แต่วันเดียวสามสิบนาทีต้องได้ทุกวันโอเคไหมเจ็ดวัน เอาแบบพราหมณ์เมื่อวานนี้ที่อาจารย์พูดถึงอ่ะ พราหมณ์อ่ะที่บอกว่ากษัตริย์ขอให้อยู่ต่อ จากเจ็ดปีอ่ะเหลือเจ็ดวันนั่นน่ะย่อกันลงมาย่อกันลงมาขอไปบวชสุดท้าย เจ็ดวันกษัตริย์ยอมไปบวชโอเคเจ็ดวันเพื่อสะสางทางโลกให้จบเราเอาเจ็ดวันเป็นเกณฑ์ตั้งก็ได้ เจ็ดวันลองดูว่าเจ็ดวันเนี้ยจะเป็นเจ็ดวันนี่สงกรานต์กำลังจะมีเจ็ดวันอันตรายนะ เนี่ยพอเวลาเราตั้งอธิษฐานปุ๊บนะอีคำอธิษฐานเราจะเป็นเจ็ดวันอันตรายทันทีเลยรู้ป่ะ เราลองตั้งความเพียรตัวหนึ่งนะไม่เชื่อลองดูน้ำมามันจะขวางเราทุกทางเลย เจ็ดวันอันตรายในการนั่งสมาธิตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วว่าเจ็ดวันนี้จะปฏิบัติอย่างถึงที่สุดโอ้โหเตรียมตัวได้เลยทุกอย่างจะขวางแบบถึงที่สุดเลยมันจะขวางเราให้เจ็ดวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จลองไปทำดูแล้วเราลองดูว่าเราจะทำไอ้เจ็ดวันนี้สำเร็จได้ไหม ลองทำดูก็ได้เจ็ดวันแบบทำสมาธิภาวนาทุกวันตลอดสามสิบนาทีวันละสามสิบนาทีต้องทำให้ได้ต่อเนื่องสามสิบนาที ไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวลองดูว่าจะทำสำเร็จได้ไหม ถ้าทำสำเร็จได้นี่อธิษฐานบารมีเกิดแล้วนะ สัจจะวาจาเกิดแล้วนะนี่อปติวานิตานี่เกิดแล้วนะ เพราะอะไรความเพียรเราไม่ถอยหลังกลับแล้ว ทำให้เกิดความเคยชินจนนอนเนื่องในสันดานเอาให้ได้นะ วันนี้เลยก็ได้นะตั้งตั้งแต่วันนี้เลยกลับไปจะเริ่มภาวนาเลยสามสิบนาที จะไม่ถอยกลับต่อความเพียรนี้จะเอาไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ ตั้งเจ็ดวันใครเจ็ดวันไม่ไหวเอาสามวันก่อนก็ได้ลองดูสามวันยังไม่ไหวเอาวันนี้ก็ได้สักครึ่งชั่วโมง เนี่ยวันนี้สักครึ่งชั่วโมงแบบไม่ถอยกลับอ่ะ ไม่ไม่ต้องไปนั่งคิดมันนะแบบพุทโธติดใจลมหายใจติดไว้เลยไม่ให้มันหลุดจากกันเลยไม่ใช่แบบว่านั่งคิดไปโอ้เมื่อไหร่จะหมดเวลามันหมดเวลาหรือยังมันใกล้เวลาหรือยังวะมันใกล้จะสามสิบนาทีหรือยังโอ้ยถึงแล้วมั้ง อย่าไปคิดอย่างนี้รีบตัดความคิดทิ้งให้เร็วกลับไปอยู่กับพุทโธเหมือนเดิม ไม่งั้นสุดท้ายแล้วความเพียรเราจะถอยกลับเพราะอะไร มารน่ะคือความคิดเราอ่ะมันจะพยายามทำทุกอย่าง เพื่ออะไรเพื่อจะทำให้เราถอยกลับ เราต้องมีอัปปติวานิตา นะ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามทีนี่อธิษฐานบารมี พระพุทธเจ้าตั้งสัจจาธิษฐานก็เลยหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อเลือดในสรีระแห้ง หนังเอ็นยังมีแต่เลือดแห้งหมดแล้ว ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบักบั่นของบุรุษ คนคนหนึ่งอ่ะ คนคนหนึ่งจะมีความเพียรขนาดไหนก็ตามอ่ะ แต่เราจะเอาความเพียรของคนคนหนึ่งคือตัวเราเองเป็นที่ตั้งตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นความเพียรใครก็ตามที่ว่าขึ้นชื่อว่ามีความเพียรที่สุดของคนคนหนึ่งได้อ่ะ วันเนี้ยเราจะเอาความเพียรตัวเนี้ยเป็นตัวตั้งเลย หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรนั้นเสียเป็นไม่มี เมื่อเราตั้งประโยชน์ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะแล้วถ้าประโยชน์นี้ไม่สำเร็จจะไม่ยอมหยุดมันเลยตอนในวันนี้วินาทีเดียวไม่หยุด บางคนก็ไม่หยุดจริงๆนะไม่หยุดในการด่าผัวด่าเมียตัวเองเลยไม่หยุดเลยสักวินาทีเดียว บางคนก็ไม่คิดจะหยุดในการโกหกชาวบ้านเลยบางคนก็ไม่คิดจะหยุดในการนินทาว่าร้ายคนอื่นเลยไม่คิดจะหยุดเลยแม้แต่เวลาเดียว นี่มันความเพียรแบบไหนวะเนี่ยหนังเอ็นกระดูกจากเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจากเหือดแห้งไปก็ตามฉันจะตั้งความเพียรในความเพียรต่อบุคคลในบุคคลที่มีความเพียรมากที่สุดฉันจะเอาความเพียรนั้นมาเป็นกำลังในการจะขวนขวายในการนินทาชาวบ้านต่อไป นี่ความเพียรเราในปัจจุบันใช่ไหม นินทาชาวบ้านเป็นสรณะที่พึ่งเลยนะวันไหนไม่นินทาลงจะแดงตายอะนะ ใช่หรือเปล่า เนี่ยสัจจะเนี่ยคืออธิษฐานบารมี เราอธิษฐานความความเพียรแบบนี้ได้ไหมทุกครั้งเราจะนั่งสมาธิ ทุกครั้งจะนั่งสมาธิเอาบทนี้ไปไข้ควรเลยก็ได้นะ เรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่าง ความไม่รู้จักอิ่มพอในกุศลธรรมทั้งหลายประการแรกเราจะไม่อิ่มพอ ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียรเราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรไม่ถอยกลับ อันต่อมาคือเราจะไม่ถอยกลับต่อประโยชน์นั้นด้วยการที่เราจะไม่หยุดทำในความเพียรนั้นประการที่สองจะไม่ยอมหยุด เอาธรรมะตัวนี้ไปไข้เคียนความเพียรใครที่ชอบถามว่าอาจารย์เวลาจะนั่งสมาธิสวดบทไหนดีก่อนนั่งสมาธิควรสวดหรือไม่ควรสวดนี่ เอาไปไข้ควรเลยว่าเราจะตั้งความเพียรปลุกใจตัวเอง ในการทำความเพียรภาวนาปลุกใจอย่าถอยกลับอัปปติวานิตา เราจะเพียรอย่างไม่ถอยกลับ นี่ ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท พระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยความไม่ประมาทนะ อนุตตรยะอนุตตรโยขมเขมธรรมเป็นสิ่งก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท พระองค์ทรงตรัสรู้ธรรมทุกอย่างทุกประทุกประการเนี่ยดับเหตุจากการเกิดการเจ็บตายได้ พระองค์ทรงดับได้จากความไม่ประมาท เราจะเราเห็นข้อความพระพุทธเจ้าไหมว่าพระองค์จะใช้คำว่าแม้สำเร็จแล้วก็สำเร็จด้วยความไม่ประมาท พระองค์จะใช้คำว่าไม่ประมาทบ่อยมากจงยังตนให้ถึงพร้อมตั้งอยู่บนความไม่ประมาท คำว่าไม่ประมาทแม้แต่ตอนสุดท้ายก่อนพระองค์จะปรินิพพานอ่ะ พระองค์บอกจงยังสอนวาจาสุดท้ายกับพวกเราเลยเธอทั้งหลายจงอย่าตั้งอยู่บนความประมาทเลยอย่าเป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง เห็นไหมก็ยังพูดสอนเราเป็นครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นการตรัสรู้ธรรมของพระองค์นี้ก็ตรัสรู้อยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทเช่นเดียวกัน ถ้าแม้พวกเธอพึงตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่าเหมือนเดิมเลย หนังเอ็นกระดูกจากเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจากเหือดแห้งไปก็ตามทีประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษหากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรนั้นเสียไม่มีดังนี้แล้วไซ คนคนหนึ่งอ่ะจะมีความเพียรได้มากขนาดไหนอ่ะเราจะเอาความเพียรนั้นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราจะไม่หยุดทำในความเพียรนั้น นี่ พี่สุหลายพวกเธอเนี่ยจัก ก็จักกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์ อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบ ได้ต่อการไม่นานในที่ธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่แน่นอนใครกระทำแบบนี้ได้ อันกุลบุตรทั้งหลายถึงทำได้ไม่นานอย่างแน่นอน พระเจ้ารับรองเพราะฉะนั้นใครปฏิบัติตามธรรมได้ใครทำตามคำสอนของพระองค์ได้ธรรมนั้นน่ะ จะถึงแก่เราแน่นอน ดังนั้นให้เราปฏิบัติตามหลักคำสอนพระองค์ไว้ เพียรอย่างไม่ถอยกลับอัปปติวานีอัปปติวานิตา เราจะได้เป็นผู้ตอบสนองต่อการกระทำเนี่ยผลของการกระทำย่อมส่งผลของเรา เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเข้าถึงที่จะทำคือถึงทำในปัจจุบันเนี่ยได้ในการไม่นาน ทำให้ได้นะ เมื่อเห็นอยู่ละนันทิเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เราเห็นโดยถูกต้องหรือยัง ถ้าเราเห็นทุกอย่างถูกต้องความเบื่อหน่ายย่อมเกิดขึ้น ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นใครเกิดความเบื่อหน่ายในทุกวันนี้ในการใช้ชีวิตบ้างยกมือขึ้น ใครยังไม่เห็นความเบื่อหน่ายบ้างยกมือขึ้น ยังไม่ค่อยเห็น เพราะอะไร แสดงว่ายังเห็นไม่ถูกต้อง ใครที่เริ่มมีความเบื่อหน่ายในโลกนี้แล้วเริ่มเบื่อหน่ายการใช้ชีวิตเบื่อหน่ายต่อการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักอยากจะพ้นจากความทุกข์เหลือเกินพวกนี้เรียกว่าเห็นถูกต้อง แต่ถ้ายังอยากใช้ชีวิตยังเสพกามยังเกิดความละไหลละเริงยังอยากมีชีวิตยังเกิดแก่เจ็บตายอยู่ยังอยากสิ่งเหล่านี้อยู่นี่เรียกว่ายังเห็นไม่ถูกต้อง ใครเห็นทุกอย่างโดยถูกต้องคนนั้นย่อมเกิดความเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ถ้าความเพลิดเพลินเราดับเราดับมันได้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวตลอดเวลาราคะความกำหนัดอย่างยิ่งจะเกิดขึ้นได้ไหม ย่อมเกิดไม่ได้เพราะอะไรมีสติรู้ตัวตลอดเวลา พระอรหันต์คือบุคคลที่มีสติรู้ตัวตลอดเวลา จึงไม่มีใครจึงไม่สามารถที่จะให้ราคะเนี่ยมาแปดเปื้อนต่อพระอรหันต์ได้เพราะอะไรไม่มีนันทิไม่มีความเพลิน ดังนั้นเมื่อความเพลินดับราคะย่อมดับ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ มันเอื้อกันเห็นไหมราคะไม่มีอ่ะความเพลินจะมีได้ไหม ย่อมมีไม่ได้เห็นไหม ความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี นั่นหมายความว่าตัวใดตัวหนึ่งดับอีกตัวหนึ่งก็ต้องดับด้วยเพราะเป็นปฏิจจสมุปบาทธรรม เมื่อดับแล้วความพ้นทุกข์จิตย่อมหลุดพ้นหลุดพ้นจากอะไรจากความยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งว่าเป็นตัวตนของเรา หลุดพ้นได้ ประมาณนี้เนาะที่เราสัจจยะเมื่อเช้า